Merry Christmas สวัสดีปีใหม่ Happy New Year
สวัสดีครับร่างกาย ของมนุษย์ประกอบด้วยธาตุไฮโดรเจน
แรงพื้นฐานทั้งสี่
ออกซิเจน
หรืออันตร
คาร์บอน
กิริยาพื้น
Merry Christmas
แคลเซียม
ฐาน
และ
สวัสดีปีใหม่
คือแรงทั้งสี่
ฟอสฟอรัส
ที่กระทำต่อกันและกันในเอกภพหรือจักรวาล
Happy New Year
โภชนาการที่ให้พลังชีวิต
ได้แก่ แรงโน้มถ่วง
Merry Christmas สวัสดีปีใหม่
คาร์โบไฮเดรตให้
แรง
Happy New Year
พลังงานสี่กิโลแคลอรี่โปรตีนสี่
แบบอ่อนแบบเข้มและ แรงแม่เหล็กไฟฟ้า
กิโลแคลอรี่ และไขมันให้พลังงานเก้ากิโลแคลอรี่
Merry Christmas สวัสดีปีใหม่ Happy New Year
วิตามินเอตาชาบีอีหมันฟันซี่ที่กระดูกอ่อน
แรงพื้นฐานทั้งสี่ หรืออันตรกิริยาพื้นฐาน
สวัสดีครับ
คือแรงทั้ง
Merry Christmas
ร่างกาย
สี่ที่
สวัสดีปีใหม่ Happy New Year
ของมนุษย์ประกอบ ด้วยธาตุ
ในเอกภพหรือจักรวาล
ไฮโดรเจน ออกซิเจน
ได้แก่
คาร์บอน
แรงโน้มถ่วง
แคลเซียม และ
Merry Christmas
แรงนิวเคลียร์
ฟอสฟอรัส
สวัสดีปีใหม่ Happy New Year
แบบอ่อนแบบเข้ม และ แรงแม่เหล็กไฟฟ้า
โภชนาการที่ให้พลังชีวิต
Merry Christmas สวัสดีปีใหม่ Happy New Year
คาร์โบไฮเดรตให้ พลังงาน สี่ กิโลแคลอรี่ โปรตีน สี่ กิโลแคลอรี่ และไขมันให้พลังงาน
คือแรงทั้งสี่ที่
Merry Christmas สวัสดีปีใหม่ Happy New Year
จักรวาลได้แก่แรง
Merry Christmas สวัสดีปีใหม่ Happy New Year
It's Liverpool on penalties in Istanbul again, and this time it's for the UEFA Super Cup.
Merry Christmas สวัสดีปีใหม่ Happy New Year
แรงพื้นฐานทั้งสี่หรืออันตร
Merry Christmas สวัสดีปีใหม่
กิริยาพื้นฐาน
Happy New Year
คือ แรงทั้งสี่ที่กระทำต่อกันและกันในเอกภพหรือจักรวาลได้แก่
Merry Christmas สวัสดีปีใหม่
แรงโน้มถ่วง
Happy New Year
แรงนิวเคลียร์แบบอ่อนแบบเข้มและแรงแม่เหล็กไฟฟ้า
Merry Christmas สวัสดีปีใหม่ Happy New Year
พลังและอำนาจของแรงกราวิตี้